อะไรล่ะตอนนี้ก็เหลือมาได้ จิตโสพล จิตโสพลจิตโสพล
ภาพใหญ่เลยค่ะ รวม
สังโฆ สังฆังนะมามิ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา รานิ
สกุลจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังปังสกุลจีวรังอสามิตังไมหังปะปุรันติอนิจจาวสังขารปัทวยธรรมิโนปชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
พันรูปี7,930 รูปีสาธุ ครับ ถ้าจะมาต่อยอดอีกนะครับไม่เป็นไรนะครับก็เราทอดกันไปแล้วนะฮะตามนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็
นายก ท่านดร.พระมหาชัยธารคุโนพระธรรมวิกรและครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจฉตุ